ลูกศิษย์เศร้า สิ้นเกจิดังเกาะสมุย ละสังขารอย่างสงบ คอหวยแห่ซื้อเลขพรรษาเลขอายุเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ สิ้นเกจิดังทางใต้นะคะ พระมงคลทีปาจารย์นะคะ หรือ จำรัส เขมธัมโมนะคะ พระเกจิชื่อดังแห่งเกาะสมุยนะคะ อดีตเจ้าอาวาสวัดแจ้งนะคะ ได้มรณภาพลงอย่างสงบนะคะ โดยท่านได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ ด้วยโรคชรานะคะ สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับบรรดาลูกศิษย์ทั่วทั้งประเทศนะคะ สำหรับประวัติของพระมงคลทีปาจารย์นะคะ ท่านมีนามเดิมว่าจำรัส ใหม่พันธ์นะคะ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด แรม แปด ค่ำ เดือน แปด ปีฉลูนะคะ ที่บ้านบ่อผุด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบเก้า ปี ตรงกับวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน แปด ปีวอก ณ วัดแจ้งนะคะ ตำบลอ่างทอง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ โดยมีพระครูอรุณกิจโกศล เจ้าคณะตำบลอ่างทอง เจ้าอาวาสวัดแจ้งเป็นพระอุปัชฌาย์นะคะ อุปสมบทเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ขึ้น สาม ค่ำเดือน แปด ปีจอ ณ พัทธสีมาวัดแจ้ง โดยมีพระครูอรุณกิจโกศล เจ้าคณะตำบลอ่างทอง เจ้าอาวาสวัดแจ้งเป็นพระอุปัชฌาย์ พระเหมือน ธรรมทโร วัดแจ้งเป็นพระ กรรมวาจาจารย์ และพระอธิการชวน ธรรมทโร เป็นเจ้าอาวาสวัดสะเกตเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะคะ ได้รับสายฉายาว่าเขมธัมโม ตำแหน่งของท่านนะคะ เป็น รองเจ้าคณะวัดแจ้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ เป็นเจ้าคณะตำบลอ่างทองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นเจ้าอาวาสวัดแจ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ และก็เป็นพระอุปัชฌาย์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ และก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ เป็นเจ้าคณะอำเภอเกาะสมุยนะคะ และปีพศสองพันห้าร้อยห้า ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเกาะสมุย และปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สำหรับสมณศักดิ์ของท่านนะคะ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เป็นพระใบตีกา ฐานานุกรมในพระครูอรุณกิจโกศลเจ้าคณะตำบลอ่างทองนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยนะคะ เป็นพระประหลัด ฐานานุกรมในพระอรุณกิจโกศลเจ้าคณะตำบลอ่างทองนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นตรี ที่พระครูอรุณกิจโกศลนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโท ในราชทินานามเดิม แล้วก็วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระมงคลทีปาจารย์ ทั้งนี้นะคะ พระมงคลทีปาจารย์นะคะ ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ และได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ และมีวิทยาฐานะนักธรรมเอก ถือว่าเป็นพระเกจิชั้นนำ เป็นที่ยอมรับทั้งทางสงฆ์และก็ทางคฤหัสถ์นะคะ ท่านเป็นพระนักเทศน์ที่อบรมพุทธศาสนิกชนให้ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม และให้รักเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ และทางวัดได้กำหนดให้มีพิธีส่งน้ำศพนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ โดยจะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน พระมงคลทีปาจารย์ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยพระมงคลทีปาจารย์นะคะ ท่านมีอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี เจ็ดสิบหก พรรษานะคะ ที่ครองในผ้าเหลืองนะคะ และแน่นอนนะคะ การมรณภาพของท่านนำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างมากนะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนะคะ แห่ซื้อเลขอายุของท่านเลขพรรษาของท่านเกลี้ยงแผงนะคะ โดยเฉพาะเลข เก้าหกเก้าเจ็ด นะคะ แล้วก็เลข เจ็ดหก นะคะ หมดยกแผงที่เกาะสมุยเลยนะคะ รวมไปถึง เลขที่เกี่ยวข้องกับท่าน เลขวันเดือนปีเกิดของท่าน และเลขวันมรณภาพของท่านนะคะ หมดเกลี้ยงแผงเลยนะคะ เพราะทุกคนเชื่อว่าเลขมงคลของท่านจะนำความเฮงความโชคดีมาให้กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ